Mixed by DJ Omen.
Put your hands up!
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ กราบเรียนท่านคณบดีนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยอธิการบดีนะครับ แล้วก็อาจารย์ทั้งสองคณะนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ
ค่ะ สวัสดีพี่ๆปีสี่ทุกคนนะคะ
วันนี้ มาในงานบายเนียนะครับ
ใช่
ก็เป็นงานบายเนียครั้งที่15นะฮะ ทีมงานนี้ก็คือเหลืองดำนะครับ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยส่วนมากนี่จะเป็นสีดำกันซะมากกว่านะครับ
เป็นสีดำสีดำส่วนใหญ่
ใครใส่สีเหลืองมามั่งมีไหม
สีเหลือง
มีไหม มีใช่ไหมโอ้โหสีเหลืองขอโชว์ตัวหน่อยได้ไหม ถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอยู่
ให้เขาถ่ายรูปก่อนค่ะ
ไม่สนใจ
ไม่สนใจเลย
โอ้อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์
อาจารย์อร่อยไหม
ไม่ว่างอาจารย์กำลังทานข้าวอยู่ ชื่อรุ่นว่าอะไรรู้ไหมน้องหม่อน
ชื่อรุ่นนะคะ
ครับผม
บูรพาธุวดาราค่ะ
นี่เลย
นี่ด้านหลังนี้เลย
นะครับ อยู่บนเวทีนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เผื่อ พี่ๆจะไม่เห็น พี่ๆสาขาบริหารมากันหรือยังครับขอเสียงหน่อย
ขอเสียงพี่ๆสาขาบริหารหน่อย
เดี๋ยว ใจเย็นๆ
เหมือนว่าจะกำลังกินอยู่
เมื่อ ผมว่าทำไมเสียงไม่ดังผมรู้แล้วเดี๋ยวกระดูกไก่หลุดออกมาใช่ไหม
โอ้โห
ได้ยินเสียง
มาเพื่อกิน
ขอโทษทีรุ่นพี่
กำลังทานอยู่ พี่สมาร์ทไปขัดเขาไง
รุ่นพี่โลจิส อ๋อไปขาดเขาอยู่
ใช่
รุ่นพี่โลจิสของสาขาเรามาแล้วยังน้องหมอนเห็นไหม
มาแล้ว เห็นพี่
ไหน
ก๊อฟนี่เห็นไหมก๊อฟ กำลังกินอยู่เหมือนกัน
กินอยู่โอ้โหผมว่ามาก็ใส่กันเลยนะครับสาขา HR มาหรือยังครับผม
HR มาหรือยังคะ พี่รุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่ไม่ใช่อาจารย์
เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่เหมือนกัน
อาจารย์ก็เป็นรุ่นพี่เราได้ HR มาหรือยังครับ มีเสียงไหม
พี่ปีสี่ HR มายังเจอพี่เอ๋ยแล
อ๋อ้
ว
สวัสดีพี่เอ๋ยนะครับ
สวัสดีพี่เอ๋ยนะคะพี่แนนด้วย
ก็อย่างนี้ก็ สวยอย่างนี้ทุกปี บริหารมาแล้ว HR มาแล้วทรัพยากรมนุษย์
สาขาสิ่งแวดล้อม
HR กับ NRE อ๋อ สิ่งแวดล้อมโอ้โหผมพูดผิดรู้สึกว่าอายมากๆเลยสิ่งแวดล้อมอยู่ไหนครับ
แวดล้อม สิ่งแวดล้อมมาหรือเปล่าคะขอเสียงหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้โห
อาจารย์
อ๋อยอาจารย์
อาจารย์ครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ โดนนิสิต ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะฮะ ผมสาขาเกษตร
เกษตร
ฮัลโหล ฮัลโหล
คณะเกษตรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็รอเวลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่กำหนดการให้ดูนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้เราทำอะไรกันบ้างไหนน้องมอนลองบอกพี่ๆเขาซิว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็ เริ่ม
ช่วงนี้นะฮะเวลา 5 โมงเย็นนะครับเราก็เริ่มลงทะเบียนมา
5 โมงเย็นนะคะถึงตอนทุ่มหนึ่งเราเริ่มลงทะเบียนแล้วก็
ครับผม
ตั้งแต่1 ทุ่มนะคะถึง2 ทุ่มเนี่ยก็จะมีอาหารเริ่มเสิร์ฟแล้วแล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังทานกันอย่างอร่อยเลย
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังทานอาหารตอนนี้เรา รอประธานในพิธีนะครับเดี๋ยวเราจะมีพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวต้องรออีกสักครู่นะครับก็ทนฟังพวกเราไปสักครู่นะครับผม แล้วต่อไปก็จะเป็นมีการเปิดวิดีทัศน์นะครับก็คือในนามของรุ่น
ใช่ค่ะเป็น
เราทำ
วิดีทัศน์นี้เป็นการรวบรวมนะคะความทรงจำหลายๆอย่างที่พี่ชั้นปี 4 หลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมไปนะคะน้องๆอย่างพวกหนูเนี่ยก็ได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นการระลึกความหลัง
ใช่
เราทำอะไรไว้บ้าง
ใช่
ในนั้นแน่นอนนะครับว่าจะมีรูปของตัวเองนะครับทุกคนก็เตรียมปี๊บมาคลุมหัวกันได้เลยนะฮะอาจจะเป็นรูปที่ว่าเราไม่อยากจะดูสักเท่าไหร่อันนี้ผมหยอกเล่น ก็มีแต่รูปสวยๆแล้วหล่อกันทั้งนั้นเลยนะครับของพี่ๆปี 4นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น มีการกล่าวความรู้สึกภายในใจนะครับของรุ่นพี่นะครับเดี๋ยว จะเป็นโดยนายอดิเทพจูเจริญนะครับ ยังครับยังครับผมอันนี้เป็น
ยังค่ะยัง
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เจ้าตัวหันมาแล้วแบบเฮ้ยเอาเลยเหรอกระดูกไก่ยังอยู่ในปากอยู่เลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ค่ะ
ไล่กำหนดการอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการถ่ายภาพที่ระลึกนะครับของชั้นปีที่4รุ่นพี่ปีที่4ที่กำลังจะจบนะครับผม
ใช่แล้วก็ทุกคนที่มาในวันนี้ด้วย
แล้วก็จะเป็นการแสดง
การแสดงของสาขาต่างๆค่ะ ก็อาทิเช่นสาขาเกษตรค่ะการจัดการโลจิสติกส์และการค้าชายแดนสาขาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
และยังมีการแสดงพิเศษนะครับของรุ่นพี่ปี 4นะครับเป็นการแสดง B-boy ครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราต้อง อดใจรอดูนะฮะ
ค่ะ
เด็ดแน่นอนผมว่าเขาติดต่อมาเองเลยเดี๋ยวรอดูกันนะครับเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขาแล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็มีการจับรางวัลค่ะเห็นไหมด้านหน้าของเรามีรางวัลมากมายเลยค่ะ
มาดูรางวัลกันดีกว่าอันนี้ รุ่นพี่ท่านใดนะครับยังไม่ได้ส่งหางตั๋ว
ทางตั๋วนะคะ
โต๊ะนะครับไปส่งด้านหน้าได้เลยนะครับเราจะเอาหางตั๋วนั้นมาจับฉลากนะครับผมเดี๋ยวท่านจะพลาดของรางวัลนะครับเรามาดูของรางวัลกันดีกว่า
มาดูของรางวัลกันดีกว่า
น้องมอนอยากได้อันไหน
อยากได้ที่นอนค่ะ
ที่นอน
ใช่
โอ้โหดูอันนี้ปิกนิกจัมโบ้ อาจารย์ไพฑูรย์นี่เลย
ของท่านอาจารย์ไพฑูรย์
อันเบลเลอร์เลยนะครับเดี๋ยว
ถ้าคิดว่าใหญ่ไปมีอันเล็กเหมือนกันจากสาขาโลจิสติกชั้นปีที่3 ด้วย
ของผมเองเป็นลายมิกกี้เมาส์ยกให้พี่ดูหน่อย
ของมอนเหมือนกันของมอนเป็นสไปเดอร์แมนค่ะพี่ปีสี่ไม่ต้องกลัวจะไม่มีที่นอนเนาะเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าใครจะโชคดีได้ไปแค่นั้นเอง
ที่นอน นี่เลย อันนั้นเล็กไป ผมว่าอันนั้นเล็กไปช่วยผมถือหน่อย
อะไรไปก็
นี่เลย จัมโบ้ ผมขอได้ไหมไม่ให้รุ่นพี่ได้ไหมครับอันนี้
ดูอาจารย์เน็ตมองเหมือนอยากได้มากเลยนะคะ
อาจารย์ก็อยากได้นะครับเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ดีกว่าหรือว่าต้องไปตกลงกับรุ่นพี่เองนะอันนี้ โอ้โหแป๊บนึงผมไม่น่ายกมาเลยเกะกะจริงๆที่นอนเนี่ยผมนับเลยมีกี่อัน1 2 3 4 5 6 6 ชิ้น ที่นอน6 ชิ้น เอาไปนอนกันทั้งรุ่นเลยนะครับ มีนี่ด้วย
พัดลมก็ม
ไหีนพัดลมอยู่ไหน
โอ้โหพี่สมาร์ทอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นได้ยังไง
ตาครับอันนี้ไม่ได้ตาไม่ดีสติไม่ดีแล้วนี่พัดลมจากอาจารย์ยิมนะครับ อาจารย์ยิมอยู่ไหนครับเนี่ยสวัสดีครับอาจารย์ยิมขอบคุณมากนะครับที่อนุเคราะห์พัดลมมาให้พวกพี่ๆนะฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ตุ๊กตาหมีนะครับราคา 400,000 บาทนะครับตัวนี้มีทองฝังอยู่ข้างในนะฮะ ใครเอาไปก็ อย่าเพิ่งไปชำแหละตรงนี้นะฮะไปชำแหละที่บ้านนะครับ
งั้นหม่อนขอเลยแล้วกันนะถ้ามีอยู่
น้องหมีนะฮะ ผ่านการปู้ยี่ปู้ยำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่สมาร์ท
เอาไปซักกันก่อน โอ้ย และแล้วนี่พัดลมอีกตัว โอ้โห ผม หยอดกล่องเลยครับด้านหน้าเลยครับพี่ครับผมกล่องนะครับตั๋วนะครับไปหยอดด้านหน้าเลยนะครับพี่ๆอย่าลืมกันนะฮะค้นจากกระเป๋าออกมาหยอดให้หมดนะครับเดี๋ยวเสียสิทธิ์กันนะครับ น้องหม่อน
ตอนนี้ทุกคนกำลังง่วนกับการรับประทานอาหารมากเลย
ถ่ายรูปกันก่อนได้นะครับ กินอยู่ก็ถ่ายรูปได้นะครับให้เพื่อนมาถ่าย ตอนนี้เดี๋ยวก็ รอช่วงเปิดพิธีสักครู่นะครับพี่ๆก็ รับประทานอาหารกันก่อนได้เลย ตอนนี้คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ
สวยแล้วค่ะอาจารย์สวยแล้ว
มีสาขาไหนยังไม่มาไหมเนี่ย ฮัลโหล พิธีกรไปถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพิธีกรขอถ่ายรูปสักครู่นะครับ
เรียกครูบ้างสิเอาให้ได้นะ
โอ้ยหัวข้าฮะ
งานวันนี้นะครับเป็นอาหารแบบโต๊ะจีนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อาหารกันคนละ1อย่าง2อย่างนะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นการจัดอาหารมาให้2อย่าง
ตอนนี้นะคะ อาหารก็ทยอยเสิร์ฟเรื่อยๆ
อาหารมี8อย่างนะครับค่อยๆกินกันนะไม่ต้องรีบนะครับรอเพื่อนๆด้วยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเรามาคนเดียวนะฮะซัดหมดเลย อันนั้นเพื่อนมานั่งโต๊ะเดียวกันโกรธแน่นอนผมพูดได้เลยนะครับ เหลืออาหารไว้ให้พิธีกรด้วยนะฮะเป็นกระดูกก็ยังดี
ใช่ค่ะเหลือไว้ให้พิธีกรบ้างนะคะยังไม่ได้ทานอะไรเลย
<laughs> วันนี้ผมลืมบอกไปนะครับมีการแสดงวงดนตรี
อ๋อใช่ปิดท้ายเลยมีการแสดงวงดนตรีด้วยนะคะก็อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะอยู่ชมดนตรีกันก่อน
วงดนตรีนี้มีนักร้องเยอะมากเดี๋ยวมาดูนักร้องกันก่อน
กำลังง่วนกำลังง่วนพี่ส
ไม่ได้ไล่ผมก็ไม่ไปผมพูดเลย สวัสดีครับนักร้องคนเก่าคนนี้ นักร้องมีกี่คนครับในวง
มี3คนครับ
3คนร้องกี่เพลงครับ
คนละ10เพลงมั้งครับ
ร้องคนละ10เพลง
เปิดแนะนำให้เปิดอัลบั้มกันเลยนะคะ
วันนี้ร้องคนละ10เพลงนะครับวงเดียว ฟังกันให้หูระเบิดไปเลยนะครับ30เพลงวันนี้ <laughs> โอ้โห นักร้องบอกมาว่าเป็นแนวอกหักร่าเริงเดี๋ยวก่อน เป็นยังไงอกหักร่าเริง บัดนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอเชิญประธานในพิธีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชนีพรทรัพย์กรานนท์นะครับท่านผู้รักษาการแทนรองอธิบดี รับฟังรายงานและ เรียนเชิญ นายจักรีชัยขุนเภานายกองค์การนิสิตกล่าวรายงานต่อท่านประธานครับผม
เรียนท่านผู้รักษาการแทนรองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชนีพรทรัพย์กลานนท์ที่เคารพกับผมนายจักรีชัยขุนเภานายกองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วพร้อมด้วยนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วรหัส56ในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการบูรพาสระแก้วร่วมใจอำลานิสิตจบใหม่ประจำปีการศึกษา 2558 ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ งานบายเนียร์เป็นงานประเพณีที่นิสิตรุ่นน้องจัดขึ้นเพื่อเป็นการเลี้ยงอำลาและแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในชั้นปีสุดท้าย เพื่อระลึกถึงการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยที่มีทั้งความสุขความทุกข์ปะปนกันไปตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาเป็นการให้นิสิตจบใหม่นั้นได้อำลาคณาจารย์เพื่อนๆและน้องๆอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางบรรยากาศงานเลี้ยงที่อบอุ่นและเป็นกันเอง ในทุกๆปีการศึกษานั้นจะมีนิสิตจบจากการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วซึ่งประกอบไปด้วยนิสิตจากคณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ และนิสิตจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรการจัดกิจกรรมอำลารุ่นพี่ในวันนี้จะเป็นการเลี้ยงอำลา จะมีการแสดงวีดิทัศน์นะครับแล้วก็ มีการแสดง ของน้องๆนะครับเพื่อระลึกถึงความทรงจำครั้งที่ยังศึกษาอยู่ ในมหาวิทยาลัยนะครับ โครงการในวันนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานทั้งองค์การนิสิตสภานิสิตสโมสรนิสิตทั้งสองคณะชมรมกิจกรรมตลอดจนนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตสระแก้วอันทำให้โครงการนี้ได้เกิดขึ้นมา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการบูรพาสระแก้วร่วมใจอำลานิสิตจบใหม่ประจำปีการศึกษา 2558 และกล่าวให้โอวาทแก่นิสิตใหม่ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ ท่าน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์นะคะท่านอาจารย์เสรีชิโนดมท่านคณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรดร.ไพฑูรย์แก้วหอมนะคะท่านรองคณบดี นะคะท่านคณาจารย์บุคลากร ท่านผู้ช่วย อธิการบดีนะคะผู้รักษาการผู้ช่วยอธิการบดีทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็ ศิษย์ปัจจุบันนะคะแล้วก็ว่าที่บัณฑิต นะของมหาวิทยาลัยบูรพาทุกท่านเลยนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ที่สำคัญก็คือท่านนายกนะคะท่านนายกองค์การนิสิตที่รักนะคะแล้วก็รู้สึกจะมีท่านประธานสภานิสิตด้วยใช่ไหมคะแล้วก็คณะกรรมการนิสิตทุกท่านเลยนะคะของที่นี่นะคะองค์กรนิสิตทุกท่านสวัสดีนะคะ ได้เจอกันแล้วนะคะ ก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทางองค์การนิสิตนะคะกับทาง คณะกรรมการจัดงานทุกท่านเลยได้ให้เกียรตินะคะเชิญนะคะมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ดีใจมากเลยนะคะแต่งตัวตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็นั่งรถมานะคะจากบางแสนเลยนะคะ ได้เรียนท่านอธิการบดีด้วยนะคะผู้รักษาการแทนอธิการบดีด้วยวันนี้มาสระแก้วนะท่านก็ฝากมาด้วยนะคะว่าอุ้ยยินดีด้วยกับว่าที่บัณฑิตนะแล้วก็ ฝาก ยินดีมากับชื่นชมมานะคะให้กับทางองค์การนิสิตของที่นี่สภานิสิตของที่นี่และนิสิตทุกคนรวมทั้งคณะผู้บริหารด้วยนะคะ ก็ ช่วงชีวิตในการศึกษานั้นนะคะ4 ปีนี้บางทีก็รู้สึกว่ามันจะยาวนะเข้ามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะเอ๊ะก็แป๊บเดียวนะแล้วก็วิทยาเขตสระแก้วเนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นธรรมชาติมากเลยนะก็ขอให้ผู้ที่ได้เข้ามาแล้วกำลังจะจบการศึกษาไปเนี่ยนะได้เก็บความทรงจำดีๆไว้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพอจะใกล้จบการศึกษานะคะก็เป็นประเพณีเลยนะคะทั้งของที่นี่แล้วก็ของที่มหาวิทยาลัยบูรพาบางแสนที่น้องๆนะคะก็จะได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆนะคะชื่นชมยินดีแล้วก็อำลาอาลัยกับผู้ที่กำลังจะจบไปก็คิดว่าที่นี่น่าจะผูกพันกันเยอะเพราะเนื่องจากว่าอยู่ด้วยกันนะคะในบรรยากาศที่อาจจะยัง ขาดแคลนบางเรื่องอยู่หรือก็อาจจะมีความสมบูรณ์ในธรรมชาตินะคะหลายอย่างที่สมบูรณ์มากกว่าที่บางแสนนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากที่อยู่กันแบบน้องพี่แล้วก็จำนวนนิสิตก็จะยังไม่เยอะนะคะก็ประมาณ 1,700 คนณเวลานี้นะก็ถือว่าเป็นองค์กรที่น่ารักน่ารักนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาติให้เก็บภาพความทรงจำต่างๆไว้นะคะเพราะอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยมหาลัยเราก็อาจจะวิทยาเขตของเราอาจจะเปลี่ยนโฉมไปเลยนะคะเป็นคอนกรีตเป็นอะไรมากขึ้นหรือเปล่าแล้วคนมาถามหาบรรยากาศแบบนี้ก็อาจจะไม่มีให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บไว้เยอะๆเลยนะคะธรรมชาติแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ชื่นชม กับคณะผู้จัดงานซึ่งก็เป็นองค์การนิสิตนะคะประธานสภานิสิตรวมทั้ง นิสิตทุกคนที่เป็นรุ่นน้องนะคะที่ได้กรุณานะคะจัดแล้วก็ทำเป็นประเพณีที่ดีนะสำหรับพี่ๆนะคะก็ขอยินดีอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่จะจบการศึกษานั้นบางคนจบไปแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราเปลี่ยนเทอมการศึกษาบางคนจบไปแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วแต่บางคนก็ยัง เรียนอยู่แล้วก็อาจจะจบในซัมเมอร์ซึ่งก็ไม่นานนี้นะคะก็ขอชื่นชมยินดีนะคะกับความภาคเพียรพยายามนะคะแล้วก็คงจะเป็นที่ยินดีของคุณพ่อคุณแม่นะผู้ปกครองทุกคนนะคะในโอกาสนี้ก็จะขอนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่เคารพนับถือเนี่ยนะคะจงดลบันดาลนะคะให้กับ ผู้ที่จะเป็นบัณฑิตในอนาคตเนี่ยนะคะก่อนเลยนะคะให้ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะขอให้ได้งานนะคะขอให้มีชีวิตนะคะส่วนตัวครอบครัวที่ดียิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะคะส่วนสำหรับผู้ที่มาร่วมงานมาจัดงานในวันนี้นะคะคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรทั้งหลายนะคะด้วยจิตใจที่ดีนี่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะอีกหน่อยเราก็จะจบแล้วล่ะทุกคนก็จะเป็นบัณฑิตหมดเลยแต่สิ่งที่จะฝากไว้ก็คือว่าวันนี้ใส่เทาทองมาเนาะ แต่ธีมที่นี่จะเป็นธีมสีออกดำเหลืองใช่ไหมคะ ก็เทาทองเลยนะคะเนี่ยดูนะเทาทองไหมคะ หมดเลย ซื้อมาโดยเฉพาะเลยอ่ะ นะเทาทองนี่คือสีของอะไรคะ มหาวิทยาลัย บูรพา 60 ปีแล้วนะคะของเราอย่าลืมว่าถึงแม้เราจะเป็นวิทยาเขตเรามีจันทบุรีนะคะเรามีสระแก้วเรามีมหาลัยบูรพา30 กว่าคณะนะประมาณ 20-30 คณะเนี่ยเราคือหนึ่งเดียวนะคะ จบจากที่เดียวกันรับใบปริญญาแต่งชุดปริญญาเหมือนกันก็คือเป็น ศิษย์เก่าของอะไรคะเทาทองมหาวิทยาลัยอะไรคะ บูรพาซึ่งมีวิสัยทัศน์นะคะตอนนี้ก็คือ Wisdom of the East Future of the Nation นะคะทีนี้ก็มันก็คือเป็นภูมิปัญญาแห่งตะวันออกซีกโลกตะวันออกเลยนะคะ แล้วก็เป็นไงคะ Future อนาคตของอะไรคะ ประเทศชาติและแผ่นดินค่ะขอให้ทุกคนนะคะออกไปนะจบออกไปก็ไปสร้างชื่อเสียงนะคะที่ดีให้กับมหาวิทยาลัยแล้วที่สำคัญที่สุดคือมหาลัยจะอยู่ยั้งยืนยงไปไม่ว่าใครเป็นใครก็จะอาจจะปรับเปลี่ยนแต่มหาลัยเราจะอยู่เป็นพันๆปีนะเหมือนมหาลัยในต่างประเทศเป็นพันๆปีเลยนะคะจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้มาส่งเสริมนะสนับสนุนกิจการของมหาวิทยาลัย สิ่งที่เราแยกไม่ได้เลยเมื่อท่านจบไปแล้วก็คือว่า ท่านไม่สามารถเอาตัวเองออกจากการเป็นศิษย์เก่าของอะไรคะ มหาวิทยาลัยบูรพาความทรงจำที่ดีที่สุด มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในภาคตะวันออกนะคะก็ขอนะคะในโอกาสนี้เนี่ยก็ขอเปิดนะคะโครงการหรือเปิดงานนะคะ บูรพาสระแก้วร่วมใจอำลานิสิตจบใหม่ประจำปีการศึกษา 2558 ณ บัดนี้ค่ะ สนุกสนุก enjoy
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชนีพรทรัพย์กลานนท์ท่านผู้รักษาการแทนรองอธิการบ